ตอนนี้มาวินก็มาถึงหาดบางแสนที่ชลบุรีแล้วนะครับ ตอนที่เรามาก็เป็นคือวันนี้วันอาทิตย์ ช่วงนี้คือช่วง 4 โมงเย็นนะครับ ก็ยังมีคนมาเล่นทะเลแล้วก็มาสัมผัสบรรยากาศทะเลกัน อยู่นะครับ แม้ว่าคลื่นอาจจะแรงไปหน่อยนะครับ ดูบรรยากาศตอนนี้สิครับ ตอนนี้ ก็ ถึงเวลาที่เราก็ จะมา สัมผัสบรรยากาศกับทะเลบางแสนกันแล้วนะครับ ตอนที่เราได้ เคยไปกันมาแล้วนะครับ ดูบรรยากาศในหาดบางแสนนะครับ นี่ครับมีเต็นท์แล้วก็ เก้าอี้นะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับตอนนี้ ก็ ขอตัวไปเล่นน้ำทะเล ก่อนนะครับ